สวัสดีครับ วันนี้คนป่าขอเข้าเมืองหน่อยนะครับ วันนี้ผมมีที่ดิน ในตัวเมืองครับ เป็นเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดคุดแดงครับ เนื้อที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางวาครับ แปลงนี้เจ้าของตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ตารางวาละ ห้าหมื่นสองพัน ครับ ที่ดินของเราติดรั้วเซ็นทรัลเลยนะครับ รั้วเราจะมองเห็นคอนโดของเซ็นทรัลนะครับ ทั้งด้านหน้าและ ทั้งด้านข้างและด้านหลังนะครับ เราจะมองเห็น คอนโดของเซ็นทรัลนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ เขาเรียกซอยปลายนานะครับ ซอยปลายนา มันจะออกทะลุออกมาถนนมิตรภาพได้ แล้วก็ออกไป ซอยสามสิบกันยาครับ ออกไปหน้าวิทยาลัย เทคโนภาคตะวันออกเฉียงเหนือออกไปวิทยาลัยครูนครราชสีมานะครับ ที่ดินสวยมากครับ ด้านหน้าจะกว้างอยู่ประมาณสิบห้าเมตรครับ ด้านหลังกว้างอยู่ประมาณสิบเจ็ดเมตร ด้านข้าง ลึกประมาณสามสิบหกเมตรครับ ด้านทิศตะวันออกจะติดกับอพาร์ตเมนต์ครับ ด้านทิศตะวันตกก็จะติด ที่ดินของเพื่อนบ้านอีกแปลงนะครับ เราจะมองเห็น คอนโดของเซ็นทรัลครับ ติดห้างเซ็นทรัลนะครับ เหมาะครับที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับ ทำอพาร์ตเมนต์ทำหอพักครับ เพราะแถวนี้จะเป็น แหล่งนักศึกษาซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะจะมีโรงเรียน วิทยาลัยใหญ่ๆหลาย หลายสถานหลายที่เลยนะครับผม เช่นด้านหน้าที่ทางที่จะเข้ามายังที่ดินของเราก็จะเป็นวงชวลิตกุลนะครับ แล้วจะออกไปซอยที่ผมบอกว่าซอยสามสิบกันยาออกไปก็จะเป็น เทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือวิทยาลัยครูนครราชสีมาครับ วิทยาลัยสารพัดช่าง โอ้เยอะแยะครับ แถวนี้อยู่ในตัวเมืองโคราชเลยนะครับ แหล่งใช้แหล่งจ่ายแหล่งเที่ยวกลางคืนครับ เยอะแยะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางวานี่เจ้าของตั้งราคาขายไว้ ตารางวาละ ห้าหมื่นสองพัน ครับ ขาท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ที่ผมยุทธที่ดินโคราชครับ หรือจะ โทรมาสอบถามหรือนัดชมที่จริงได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า ครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆลงมาอีกครับท่านจะได้ไม่พลาดที่ดินสวยๆจากเรานะครับผม ฝากติดตามนะครับ ช่องยุทธที่ดินโคราช Channel นะครับ ขอบคุณนะครับ